เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ในวโรกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตรุ่นแรกของมหาวิทยาลัย และต่อมามหาวิทยาลัยรามคำแหงจึงถือวันมิ่งมหามงคลนี้เป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างเป็นทางการจวบจนปัจจุบัน ย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช 2513 สภาผู้แทนราษฎรได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหง พุทธศักราช 2514 เป็นมหาวิทยาลัยแบบตลาดวิชา เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาแก่คนไทยทุกระดับ และได้แก้ไขเพิ่มเติมอีกครั้งเมื่อพุทธศักราช 2541 ใน2ทศวรรษแรกของการจัดการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยรามคำแหงเน้นที่การแก้ไขการขาดแคลนที่เรียนในระดับอุดมศึกษาของประเทศในขณะนั้นในทศวรรษที่ 3 มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ขยายการเรียนการสอนออกไปบริการนักศึกษาในส่วนภูมิภาคและแก่คนไทยในต่างประเทศทั่วโลกทำให้คนไทยจำนวนมากที่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้รับบริการจากรัฐเป็นจำนวนมาก ปีที่นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง คือปี 2538 เมื่อรองศาสตราจารย์รังสรรค์แสงสุขอธิการบดีในขณะนั้นตัดสินใจขยายสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติไปสู่ส่วนภูมิภาคโดยใช้การเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นสื่อการสอนที่สำคัญเพื่อขยายโอกาสการศึกษาไปสู่พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดมากขึ้นปัจจุบันมีสาขาวิทยาบริการแล้ว 23 แห่งค่ะ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ เริ่มจัดการเรียนการสอนเมื่อปี 2547 และก่อตั้งสาขาวิทยาบริการอยู่ที่บ้านส้มป่อย หมู่ที่ 2 ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อปี 2549 เพื่อเป็นการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ห่างไกลในส่วนภูมิภาคตามนโยบายขยายโอกาสทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาในระดับอุดมศึกษา และพัฒนาตนเองเพื่อนำไปประกอบอาชีพ อีกทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตและพัฒนาหน้าที่การงานให้มีระดับสูงยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐในการให้ประชาชนมีสิทธิเสมอภาคทางการศึกษาและใช้ทรัพยากรทางการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลักสูตรระดับปริญญาตรีที่เปิดการเรียนการสอนที่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ 4 คณะ 4 สาขาวิชาด้วยกัน มีดังนี้ค่ะ คณะแรก คณะนิติศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเรียนด้านกฎหมาย มีอาชีพที่รองรับดังนี้นะคะ ทนายความ ผู้พิพากษา นิติกร ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย นักการเมือง ตำรวจ คณะรัฐศาสตร์ สาขาวิชาบริหารรัฐกิจ อาชีพที่รองรับ สมาชิกเทศบาล อาจารย์ นักการเมือง หรือสอบเข้ารับราชการส่วนท้องถิ่นได้ค่ะ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการ อาชีพที่รองรับนะคะ งานด้านธุรกิจต่างๆ พนักงานบริษัท งานในระบบราชการ เจ้าหน้าที่ธุรการ หรือฝ่ายบุคคลค่ะ คณะสุดท้าย คณะสื่อสารมวลชน สาขาวิชาสื่อสารมวลชน อาชีพที่รองรับ ผู้ประกาศข่าว นักจัดรายการ นักประชาสัมพันธ์ นักเขียน หรืองานด้านสิ่งพิมพ์ต่างๆ ค่ะ และมีการเรียนอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบการเรียนแบบพรีดีกรี หรือการเรียนแบบเก็บสะสมหน่วยกิต น้องๆที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และมีวุฒิม.3 อยู่แล้วพลาดไม่ได้นะคะ สมัครเรียนแบบเก็บสะสมหน่วยกิต เรียนควบคู่กับม.ปลายไปนั่นเองค่ะ เมื่อสำเร็จการศึกษาชั้นม.ปลายแล้ว สามารถที่จะนำหลักฐานมาสมัครโดยเทียบโอนหน่วยกิตวิชาที่เราเก็บสะสมได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับการจัดการสอบที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เราจะมีการสอบแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นก็คือ 4 วัน คาบเช้าตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีคาบบ่ายตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับการเรียนการสอนนั้นเมื่อน้องๆ สมัครเข้าเรียนกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้ว จะมีวิธีการเรียนอย่างไรบ้าง จะมีการเรียนการสอนผ่านดาวเทียม ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามตารางเรียนของมหาวิทยาลัยกำหนดค่ะ มีการบรรยายสรุปในวันเสาร์และวันอาทิตย์ด้วยนะคะ โดยอาจารย์ประจำวิชาแต่ละวิชานั้นๆค่ะ นอกจากนี้มีตำราเรียนอิเล็กทรอนิกส์ e-book สามารถค้นหาด้วยตนเองได้เลยค่ะ การเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ไม่มีการบังคับเข้าชั้นเรียน ไม่มีการเช็คชื่อเข้าห้องเรียน ไม่มีใบงาน น้องๆ สามารถสมัครเรียนด้วยตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการฟังบรรยายผ่านระบบอินเทอร์เน็ต การอ่านตำราเรียน หรือฟังคำบรรยายต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยจัดทำให้ ฟังแบบนี้แล้ว ใครอยากทราบบ้าง ว่ามีข้อดีอะไรสำหรับการเรียนกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงบ้าง ข้อแรกเลย เรียนใกล้บ้าน สอบใกล้บ้าน ใครมีวุฒิม.3 แล้ว สมัครเรียน สามารถที่จะเรียนก่อนจบก่อนได้เลย ไม่ต้องรอให้จบม.6 ก่อน ไม่บังคับเข้าชั้นเรียน สามารถที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้ค่ะ นอกจากนี้เรียนควบคู่ 2 สถาบันก็ได้ด้วยนะ ที่สำคัญมีค่าหน่วยกิตที่ถูกที่สุด เพียงหน่วยกิตละ 50 บาทเท่านั้น ให้โอกาสในการเรียนสำหรับผู้ที่สมัครเข้ามาไม่มีการรีไทร์เมื่อสมัครเข้ามาแล้ว มีสถานภาพการเป็นนักศึกษาให้กับน้องๆเลย 8 ปีค่ะ นอกจากนี้ยังมีศูนย์สอบทั่วประเทศเลย ที่สำคัญมหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้โอกาสน้องๆ ได้ค้นคว้าหาตนเอง สามารถเปลี่ยนสาขาวิชาได้ตามความถนัดของตนเองนะคะ สามารถสมัครเป็นนักศึกษาได้ โดยไม่ต้องสอบคัดเลือก มีทุนการศึกษาและกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้สำหรับน้องๆทุกๆคนเลยค่ะ เอาล่ะ น้องๆคนไหนที่สนใจที่จะสมัครเรียนกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วอยากทราบว่าเราจะต้องใช้หลักฐานในการสมัครอะไรบ้าง ดังนี้นะคะ 1. สำเนาทะเบียนแสดงผลการเรียนจำนวน 2 ฉบับ ก็คือวุฒิม.6 หรือวุฒิม.3 นั่นเองค่ะ 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2 ฉบับค่ะ 3. รูปถ่ายสีหรือขาวดำขนาด 1 นิ้วจำนวน 1 รูป 4. สำหรับใครที่มีการเปลี่ยนชื่อนามสกุล ก็ต้องนำเอกสารการเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลมาด้วยตามจำนวนวุฒินะคะ 5. ใบรับรองแพทย์ฉบับจริงจำนวน 1 ฉบับสำหรับผู้ที่สมัครโดยใช้วุฒิม.6 เท่านั้นค่ะ สนใจสมัครเรียนที่รามคำแหงแล้ว อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามได้ที่ 044-558-918-9 หรือ www.surin.ru.ac.th อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ Facebook ม.รามคำแหงสาขาสุรินทร์ค่ะ
เปลวเทียนให้แสง รามคำแหงให้ทาง ให้ความรู้และความสว่าง ช่วยส่งเสริมสร้างบัณฑิตราม มหาวิทยาลัยรามคำแหง แหล่งศึกษาลือเรื่องนาม